สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel นะคะ จะนำเสนอวิธีทำปลาส้มไร้ก้างนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ปลาตะเพียนเยอะนะคะ เรามาลองทำปลาส้มไร้ก้างไว้ทานกันดีกว่าค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเอาปลานี่นะคะ มาล้างให้สะอาดแล้วก็ถอดเกล็ดออกนะคะ จากนั้นตัดหัวแล้วก็เอาไส้ออกให้เรียบร้อยค่ะ ช่วงนี้ปลาตะเพียนมีไข่ด้วยนะคะ เราอาจจะเอาไข่นั้นไปทำเป็นหมกไข่หรือว่าเอาไปทำต้มยำก็ได้ค่ะ จากนั้นก็มาล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาเลือดอะไรต่างๆเนี่ยในท้องเนี่ยออกให้หมดด้วยนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ตัดหัวด้วยนะคะ จากนั้นให้ถูด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เมือกของเขาหลุดออกไปนะคะ ล้างให้สะอาด จากนั้นก็เอามาบั้งถี่ๆทั้งตัวเลยค่ะ สักประมาณครึ่งเซนหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ เวลาเราบั้งถี่ๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ปลาตะเพียนของเราสามารถทานได้โดยไม่มีก้างค่ะ เขาถึงเรียกว่าปลาไร้ก้างนะคะ จากนั้นนะคะให้เราล้างด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากบั้งแล้วนะคะ เราก็มาล้างด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่ง ล้างประมาณสักสองน้ำเลยนะคะ ให้สะอาดค่ะ จากนั้นเราใส่เกลือประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเค็มนะคะ เดี๋ยวเราหมักไว้ให้เกลือเนี้ยซึมเข้าไปในเนื้อของเขาสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เราก็นวดๆนะคะ ให้เนื้อของเกลือนี่ซึมเข้าไปหลังจากที่เราบั้งแล้วนั่นเองค่ะ จากนั้นพอครบ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ ให้เราเอามาล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณ สองสาม น้ำเลยนะคะ ล้างให้เกลือหลุดออกไปค่ะ เราจะล้างบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักแล้วก็ปรุงเป็นปลาส้มนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงค่ะ โดยใส่กระเทียมประมาณ สิบห้า กลีบนะคะ แล้วก็สับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยสุก หนึ่งถ้วยตวง หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นวดนวดเข้าไปให้ทั่วนะคะ ใส่ผงปรุงรสหรือผงชูรสลงไป หนึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ นวดให้ทุกอย่างเข้าเนื้อปลาเลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ปลาของเราจะได้ไม่เน่าค่ะ นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาข้าวที่เหลือเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในท้องของเขาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เอาไปบรรจุใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ รัดถุงให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ในกล่อง ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ สาม วันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราใส่ไว้ในกล่องนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอกไม่ต้องแช่เย็นนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้กับปลาของเรานั่นเองค่ะ ทิ้งไว้นะคะ เมื่อครบแล้วเราก็สามารถเอามาประกอบอาหารได้ค่ะ วันนี้จะทดลองเอาไปทอดให้ดูค่ะ นี่ ปลาของเราก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ผ่านไป สาม วันค่ะ เวลาทอดเราใช้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ยังไม่ให้น้ำมันร้อนก็ได้ค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆทิ้งไว้เลยจนเขากรอบค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ปลาส้มไร้ก้างเอาไว้ทอดกินแล้วล่ะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ ทำเองทานเองอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอ และกินไหมเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ